สวัสดีจ้า สวัสดีจากฝั่งประเทศอังกฤษเนาะจ้า วันนี้พากันไปซื้อดอกไม้มาปลูกเนาะจ้าก็จะชอบปลูกเป็นเอ่อดอกไม้แขวนหน้าบ้านจ้ะ แล้วก็จะแข่งกันเนาะจ้าว่าคนไหนจะมีดอกที่สวยมากเนาะจ้ะก็คือของแฟนก็จะอยู่ฝั่งขวาของฉันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายจ้ะ ไปดูเอ่อเป็นตะกร้าเล็กในร้านขายเนาะจ้ะก็อยู่ประมาณเก้าปอนด์ห้าสิบจ้ะส่วนตะกร้าใหญ่ก็จะเป็นยี่สิบปอนด์ก็เลยคิดว่าโอ้ มันถ้าซื้อสองอันก็เป็นสิบแปด สิบเก้าปอนด์เนาะจ้ะแล้วซื้ออีกอันตะกร้าใหญ่ก็เป็นสี่สิบปอนด์ถ้าสองอันใช่ไหมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็เลยบอกกับแฟนว่าเออเราทำเหมือนเดิมดีกว่าซื้อแบบถูกมาซื้อเหมือนกับว่าหกกระหกกระถางอะจ้ะ เอ่อก็เจ็ดปอนด์แล้วก็ซื้อมาสองกระถางก็เป็นสิบสี่ปอนด์นะจ๊ะก็เอามาแบ่งสีกันเนาะแบ่งสี อย่างนี้ดีกว่ามันถูกเนาะ เออมันถูกกว่า Show everyone there <laughs> your your one <laughs> สวยไหม You and me competition. You on the left.
And they're liners for the baskets as well.
Uh, you put on the right or left, we can see who have flower come good.
Mm. I should put water on mine.
I got to put everything.
You don't have any more than me.
นะ สวยนะ Water first before that.
Show me yours.
เสร็จแล้วค่ะ You on the right, yeah I on the left. ของแฟนจะอยู่ฝั่งขวามือจ้ะ คอยดูว่าของใครจะออกดอกสวย
No,
Competition
you're watching.
อันนี้ของฉันเนาะจ้ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ดอกอันนี้เดี๋ยวมันจะ ยาวนะจ๊ะ ยาวแล้วมันก็จะห้อย ทุกคน
You're gonna see. Don't turn round and go
เดี๋ยว ขึ้นชื่อให้เนาะจ้าว่าชื่อดอกอะไร Pardon?
ทำไมของแฟนคือบานๆออกมาให้ก็ทำบานๆของฉันแบบกระทุ่มเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เนาะ Later they set themselves, isn't it? They come down themselves.
Yeah.
Look nice, yeah. เมื่อวานนี่ช่วยกันตัดหญ้าจ้ะทุกคนจ๋าดู ตัดหญ้าทำสวนจ้ะ เดี๋ยวจะเอาดินมาลงนะจ้ะ ฉันได้มาแล้วนี่ ตรงนี้ตายเดี๋ยวจะเอามานี่
Just remember to put water.
Done. คนจ๋าฉันมาปลูกต้น ไอ้นี่เนาะจ้ะ มะเขือเทศดูความเหี่ยวมันจ้ะ เหี่ยวเพราะอะไรมาตอนเช้าฉันไม่ได้รดน้ำ ฉันเห็นฝนมันตกตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่าในเรือนกระจกมันก็อย่างว่าแหละดินมันแห้ง แล้วกระป๋องมันน้อยจ้ะ พอกระป๋องน้อยแล้วน้ำไม่มีมันก็จะเหี่ยวแบบนี้จ้ะ แล้วแดดออกเป็นช่วงๆเนาะจ้ะ นี่จ้าสองกระถางนี่ก็จะปลูกมะเขือเทศไทยเนาะจ้า ก็จะสามต้นปลูกสองกระถางจ้ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเอ่อแตงกวาไทยก็เหี่ยวปะยอด ไอแนวไม่ได้มารดน้ำเนาะจ้าทุกคนจ๋านี่จ้ะ ก็เตรียมตัวจะปลูกเอ่อแตงกวาแล้วเนาะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันเนาะจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า